สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จมาอีกชมอีกตามเคยนะครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ ของหลวงปู่นาค ปี 2495 นะครับ มาให้ชมนะครับ จะมีบินนิดหนึ่งนะครับ เป็นแหวกม่านนะครับ ของหลวงปู่นาคนะครับสร้างปี 95 นะครับ ขยายใกล้ๆเลยนะ เนื้อท่านนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับ ท่านจะแก่น้ำมันหน่อยนะครับ พระหลวงปู่นาคท่านจะแก่น้ำมัน เป็นแหวกม่านสองชั้นนะครับ เกศท่านจะเห็นชัดนะพระพักตร์ ตรงนี้ท่านจะมีลำคอด้วยนะ หักศอกนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นาคเลยนะครับ อยู่ในฐานสามชั้น มีซุ้มประตูนะครับ ขยายกล้องเลย เนื้อท่านจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับตรงนี้สวย คมชัด เป็นพิมพ์ที่สวยครับ พิมพ์หนึ่งนะครับตรงนี้ สวยคมชัด เนื้อท่านจะออก เหลืองนะครับ ออกเหลือง เหมือนฟักทองนะครับ จัดเป็นพระที่สวยนะครับ ดูง่ายนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ